สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายพร้อมด้วยเทวดาประจำตัวตลอดถึงตนนาตัวของบรรพบุรุษญาติพี่น้องปู่ย่าตายายปู่ป้าเอาอาญาติกา
วันนี้มาถวายโต๊ะหมู่บูชานะคะ พ่อแม่พี่สาวคนโตแล้วก็พี่เขย
ครูบาอาจารย์พร้อมด้วยผู้มีพระคุณทั้งหลายอันได้ร่มหายใจจากไปสู่ปรโลกไปนาก็ดีพร้อมด้วยทรัพย์วสัตว์น้อยใหญ่ก็ดีก็ได้มาอนุโมทนาห้ามเอายังภาวะข่าวสารบุญกินบุญต้านที่ตนนาตัวของอาอาพ่อระจินได้ตนตัวของอาโยมพ่อร้อยตีปอชัดอินปันนาพ่อมาด้วยโยมแม่ยุพินชัดอินปันพ่อมาด้วยโยมชำนานาอามีวันมีพ่อมาด้วยโยมปฏิพัฒน์อาชัดอินปันนาพ่อมาด้วยคุณนายโยม
มาถวายโต๊ะหมู่บูชาสวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ห้ากิตยาชัดอินปัน
กิตยาชัดอินปันพ่อมาด้วยครอบครัวญาติกาได้ร่วมจิตร่วมใจกันนะทำบุญถวายทานในการเป็นเจ้าภาพทานโต๊ะหมู่ก็ดีพร้อมด้วยถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ของสังฆเจ้าก็ดีก็ขอพระอานิสงส์บุญกินบุญทานเหล่านี้ให้ได้ไปอุ้มปกยกง่ายให้ได้ออกจากที่ยากได้พาจากที่ตก
วันนี้วันที่ ห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ พ่อกับแม่พี่สาวคนโตแล้วก็พี่เขย มาถวายโต๊ะหมู่บูชาให้วัดนาแขมนะคะ
ให้ได้ถึงสุขเต็มที่แล้วคือเมืองแก้วยอดมหานิรพานมันแม่นว่าบุญญาราศีพระของกุศลนะบุญอันเกิดจากการทำบุญถวายทานในวันนี้ได้ไปรอดมาย่ำเจ้าก็ขอหึงกับไก่เป็นของง่ายไม่ได้ฮับมาย่ำไฟก็ขอหึงกับไก่เป็นอาภรณ์เสียผ้าไม่ได้ฮับมาย่ำไฟเวลาก็ขอหึงกับไก่เป็นข้าวทิพย์น้ำทิพย์สิบประการไม่ว่าไปรอดมาย่ำรุนตุนราก็ขอหึงกับไก่เป็นมาอาจารย์ในเป็นปาไถยะคือเข้าหงเป็นมากะเพื่อพระนิพพานอันกว้างใหญ่เฮือตนตัวของเทวบุตรเทวดาเทปาอารักษ์พระเมตรณีเจ้าที่เจ้าทางเจ้ากรรมในเวรพร้อมด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายพร้อมด้วยเทวดาประจำตัวตลอดถึงงานตัวนาตัวของบรรพบุรุษญาติพี่น้องปู่ย่าตายายปู่ป้าเอาอาญาติกาครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณทั้งหลายตลอดถึงเพื่อนร่วมงานทั้งหลายที่ได้ร่วมหายใจจากผู้สู่ปรโลกไปนาก็ดีได้ไปเสวยยังสุขสามประการนะคือสุขยังลุ่มฟ้าและเมืองคนนะคือสุขยังเมืองบนและจันฟ้าคือสุขในเมืองแก้วยอดมหานิรพานบัดแม่นว่าบุญญาราศีพระของกุศลนาบุญอันเกิดจากการทำบุญถวายทาน
ตอนนี้พระกำลังให้พรนะคะ โต๊ะหมู่บูชา
ในวันนี้มีพระอานิสงส์ก็ขอเป็นพระอานิสงส์อันแก่กาได้ย้อนรอยถอยหลังมาหายังงาตนอาตัวของโยมมาป่อร้อยตีปอชัดอินปันพร้อมด้วยโยมแม่ยุพินาชัดอินปันพร้อมมาด้วยโยมชำนานาวันนามีพร้อมมาด้วยโยมมาปฏิพัฒน์ชัดอินปันนาพร้อมมาด้วยโยมมากินนาติยาอาชัดอินปันพร้อมด้วยครอบครัวญาติกาจุคูจุคนเหือใดนิราชทุกนิราชโศกนิราชโรคนิราชภัยเหือใดพ้นจากอุปัตวะกังวลวนาตาลายตังอะไรตังอามวนนาเป็นอาตนาวะข้อปีข้อเดือนข้อวันข้อยามข้อมารับมาตื่นข้อมานั่งมายืนข้อมาเรือมาพอข้อมาคืนมาหันข้อมาวันมาหูข้อมาโอมาจ๋าข้อนานาไรลาก็ขอหัวหลังงับดับหายออกจากตนนาตัวของมหาปทะมุนราสถาตานจุคูจุคนในเตตากระบัดนี้ตั้งแต่ดีๆตั้งแต่นี้ไปไปนาก็ขอให้ได้เจริญไปด้วยอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามไปใจใจเจริญไปด้วยจกปีจกเดือนจกวันจกยามไปใจใจมันว่าจักอยู่ก็ขอให้มีใจมันว่าจักไปก็ขอให้มีโชคมีราภาเปจนะข้าศึกศัตรูตั้งมวลมันว่ารับตาก็ขอให้ได้เงินหมื่นมันว่าตื่นตาก็ขอให้ได้เงินแสนมันว่าจักเฮก็ขอให้มามันว่าจักหาก็ขอให้ได้เงินนักคำมาของใจจงได้มาเทมาได้ต่อเต้าของจูพระพุทธศาสนา จนในอายุร้อยสาขอบเขาวาสามัดแม่นว่าตนตัวของมหาปทามุนราชตาตานได้ทำบุญถวายโต๊ะหมู่ไว้กับวัดนาแถมก็ดีตลอดถึงการทำบุญ ถวายภัตตาหารเพนาจตุปัจจัยแต่ญาตานในวันนี้มีพระอานิสงส์มัดแม่นว่าได้คิดสิ่งใดอันประกอบชอบด้วยธรรมก็ขอให้สิ่งนั้นสมดังกรรมกรรมผาธนาจึงยังจุประการตั้งแต่นี้